โนสวัสดีค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ แปลงนี้ ปัจจุบันก็ยังพักอาศัยกันอยู่ด้วยนะคะ บ้านอยู่ในชุมชนค่ะ อยู่ในอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะปลอด PM 2.5 นะคะ บรรยากาศดีๆ ค่ะ พื้นที่กว้างๆนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ แปลงนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ เนื้อที่ขนาด 70 ตารางวา เป็นที่ดินโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนค่ะ อยู่ใกล้กับสน.ทุ่งคี เทศบาลทุ่งคีนะคะ ห่างเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นค่ะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ อยู่ใกล้กับร้านค้าต่างๆ ค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้โรงเรียนด้วยนะคะ อยู่ใกล้ตลาดใหญ่ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว ก็คือเป็นบึงฉวากนั่นเองนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้แม่น้ำท่าจีนด้วยค่ะ ราคาเพียง 680,000 บาทเท่านั้นนะคะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ มีของแถมให้ด้วยค่ะ แถมแอร์ใหญ่ในห้องโถงนะคะ และมีแอร์เล็กในห้องนอนค่ะ เย็นฉ่ำทั้งบ้านนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามและนัดชมตัวบ้านค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ